สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ ครับ เหมือนเดิมครับ ร้านประจำครับ มาอีกแล้วครับ นี่ แม่ค้าทำไปเลยครับ บ่ต้องเขิน นี่ครับ
ลืมเลยบ่เนี่ย
ลืมเลยเนาะ
บะหมี่พิเศษ
นะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะได้ครับ ก๋วยเตี๋ยวริมทางครับ เหมือนเดิม แม่ค้าคนสวย โอ้ย เปิดขึ้นคือหอมเลย <laughs> น้ำซุปตัวหอม ขออนุญาตแม่ค้าถ่ายคลิปจักคลิปครับ แม่ค้าทำไปเลยเด้อ แม่ค้าก็แต่งหน้างามแต่มื้อนี้
แม่นบ่
ขายก๋วยเตี๋ยวก็แต่งหน้างามแต่ครับ
แล้วแต่มื้อค่ะ แต่งสิวขึ้น คือมาแต่เช้าแท้ค่ะ
ไปทางคูเมืองกัน ไปตรวจทางคูเมืองไหม ขอน้ำที่หลายๆ หน่อยนะครับแม่ เพราะว่าเจ็บคอไหม เอาน้ำรองๆ คอที่มีแฮง
รอก่อน
เป็นไข้เป็นไอ ลูกค้าก็มาแล้ว
มานำกันบ่เลยค่ะ
ฮะ
มานำกันบ่
บ่ครับ มาสี่คน ก๋วยเตี๋ยวริมทางครับ แม่ค้าชื่อว่าหยังครับแม่ค้าครับ
ดาค่ะ
กา
ชื่อดา
อ๋อ ชื่อดา โป๊กคือตักน้ำโดนเนี่ยโป๊ก นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศในร้านครับ
โอ้ย
เฮ็ดไปเฮ็ดไปแม่ค้า <laughs>
เห็นมาแล้วเด้
แม่ค้าวันเฮ็ดไปแล้วแม่ค้าว่า แม่ค้าเขินกล้อง
แมน
เห็นไลฟ์สดอยู่
โอ้ย
<laughs> แอปดำเหรอครับแม่นบ่
แม่นค่ะแอปดำค่ะ
เห็นแอปดำเนาะ ติดตามได้นะครับ ชื่อว่าอะไรครับแอปดำ
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวริมทาง 101
นี่
ผมเปลี่ยนเป็นเล็กน้ำตกแล้วกันครับ
นี่ครับ
ค่ะได้ค่ะ
ลูกค้าเขาทุกมือครับ ขายแต่ละมื้อประมาณ1,000ถ้วยครับ
สาธุ
<laughs> ผ่านไปผ่านมาครับ นี่ครับ บ้านกกกุงครับอำเภอเมืองสวงครับ แม่ค้าหลงๆลืมๆเลยแม่ค้าก็ได้
จากนาทีแล้ว
<laughs> สี่
ไม่ต้องใส่จากนาทีแอปแดงอ่ะ
<laughs> อีกจักเจ็ดจักแปด
หรอ ว่าตัดได้เหรอ ว่าตัดเป็นช็อตๆเหรอ แล้วเอาน้ำตกปะ
ใส่ อันหนึ่งก็แห้งไหม
เอาน้ำตกมาเล่นปะ
ใส่ก่อน
เอาน้ำตกมาเล่นปะคือว่า
แม่นแม่นครับแห้งอันหนึง
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไหม สีสดใส
เดี๋ยวเสิร์ฟเส้นเล็กก่อนค่ะเพราะว่าเส้นเล็กเดี๋ยวแข็ง
ครับ อืม
เดี๋ยวอืด
เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้บ่มีลูกน้องเลย
มีลูกสาว
ลุยผู้เดียวเลย
มีลูกสาวด้วยค่ะแต่ลูกสาวจะเปิดเทอมแล้ว
อ๋อ
กับแม่
ลูกสาวเปิดเทอมไป โอ้ปิดเทอมอยู่
มื้อมาค่ะ
อ๋อ
มาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับไปเลยครับเรียบร้อยก็เอาไปเสิร์ฟเลยครับ
บะหมี่
<laughs>
มาเร็ว
เออไปเร็วๆ <laughs> นี่ครับโอ้ แม่ค้าบริการดีมากครับไม่เสิร์ฟถึงที่ <laughs> นี่ครับ ท่านร้อยเวร20ครับกำลังนั่งรอก๋วยเตี๋ยวครับ อร่อยไหมครับเวลาได้มาชิมพี่เมฆ พี่เหลืออร่อยไหมครับ
ยังบ่ทันได้กินครับ
<laughs> ยังไม่ทันได้กินครับ นะโฟกปรุงโฟก ร้านประจำครับ ของโฟกพระนคร ไม่มาไม่ได้ ต้องมากิน
หม้อก็ใหญ่ครับ
นี่ครับ
น้ำเยอะๆ
มาแล้วครับ
โอ้ร้อน
นี่ร้อนร้อนร้อนนี่เมฆเมฆเมฆร้อนร้อนร้อน นี่ครับ ขอบคุณครับ มันหมานครับแม่ค้าครับ นี่ มาแล้วครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับ ได้เวลาแล้วครับ นี่ครับปรุงเรียบร้อยครับ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับ นี่ครับ ครับ ท่านร้อยเวร20รูปหล่อหน้าตาดี <laughs> โอเคครับ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่นะครับพี่น้อง